ลองนึกภาพเซลล์ในร่างกายเรานะครับ เหมือนเมืองเล็กๆเลย มีกำแพงล้อม แต่กำแพงนี้ไม่ใช่กำแพงทึบๆนะ
ใช่ค่ะ มันคือเยื่อหุ้มเซลล์ที่ต้องคอยคุมว่าอะไรเข้าออกได้บ้างตลอดเวลาเลย
เหมือนด่านตรวจคนเข้าเมืองอะไรแบบนั้น วันนี้เราจะมาดูกันว่าเซลล์มันจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้าง จากบทเรียนชีวะออนไลน์ที่เราดูกันมานะครับ เป้าหมายก็คืออยากเข้าใจภาพรวม
ค่ะ ว่าสารต่างๆ มันข้ามกำแพงเซลล์ไปได้ยังไง วิธีไหนง่าย วิธีไหนต้องใช้พลังงานแล้วทำไมมันสำคัญ
ๆ ครับผม
เยื่อหุ้มเซลล์นี่ฉลาดมากนะคะ ไม่ใช่แค่กำแพงเฉยๆ มันต้องเลือกว่าอะไรเข้าออกตอนไหนสำคัญมาก ถ้าจัดการจราจรโมเลกุลนี้ไม่ได้ เซลล์ก็แย่เลยค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนระบบขนส่งในเมืองล่มไปเลย งั้นเริ่มจากวิธีง่ายสุดก่อน การแพร่หรือ diffusion ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การแพร่ธรรมดาธรรมดาเลย เหมือนเราได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งไปในอากาศ
ครับ โมเลกุลก็จะวิ่งจากที่แน่น ๆ ไปที่โล่ง
ถูกต้องค่ะ จากความเข้มข้นสูงไปต่ำ เป็นไปเองตามธรรมชาติ เซลล์ไม่ต้องออกแรงเลย
ๆ ฟังดูง่ายดีนะครับ
ระยะใกล้ ๆ จริง
อ๋อ ครับ
ๆ อย่างที่สองคือไม่ใช่ทุกอย่างจะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ที่เป็นไขมันได้ง่าย ๆ พวกโมเลกุลเล็ก ๆ ที่ไม่มีขั้วจะผ่านได้ดีกว่า
อ้าว แล้วพวกมีขั้วหรือใหญ่หน่อยอย่างน้ำตาลกลูโคส กรดอะมิโน พวกนี้จำเป็นต่อเซลล์มาก แต่ผ่านไขมันยาก ทำไงล่ะครับทีนี้
เซลล์ก็มีตัวช่วยค่ะ เรียกว่าการแพร่แบบ facilitate
Facilitate
ค่ะ ยังเป็นการแพร่จากเข้มข้นสูงไปต่ำนะ ไม่ใช้พลังงานเหมือนเดิม แต่ต้องมีโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์มาช่วย
อ๋อ มีคนช่วยเปิดประตูให้ว่างั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ โปรตีนพวกนี้มี 2 แบบหลักๆ คือเป็นเหมือนอุโมงค์ให้สารผ่าน เรียกว่าโปรตีนช่อง
Channel Protein
ค่ะ กับอีกแบบคือโปรตีนตัวพา carrier protein อันนี้จะจับกับโมเลกุลก่อน แล้วเปลี่ยนรูปร่าง พาส่งข้ามไปอีกฝั่ง
เหมือนมีคนพาข้ามถนนเลย แล้วน้ำล่ะครับ น้ำนี่สำคัญสุดๆเลย เข้าออกตลอดเวลา มันผ่านยังไงครับ
น้ำนี่พิเศษหน่อยค่ะ ส่วนใหญ่มีช่องทางด่วนของตัวเองเลย เป็นโปรตีนชื่ออะควาพอริน
Aquaporin
ค่ะ การเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อแบบนี้เราเรียกว่าออสโมซิส น้ำจะไหลจากฝั่งที่น้ำเยอะๆ สารละลายเจือจาง
อือฮึ
ไปฝั่งที่น้ำน้อย สารละลายเข้มข้นกว่า
เพื่อปรับสมดุล
ใช่ค่ะสำคัญมากกับการรักษารูปร่างเซลล์เลยนะ ไม่ให้เหี่ยว หรือเต่งจนแตกเวลาอยู่ในสารละลายต่างๆกัน
โห เร็วมากด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่าผ่านได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ เร็วมากๆเลยจำเป็นจริง ๆ ค่ะ
โอเคครับ นั่นคือกลุ่มที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ไม่ต้องออกแรง ทีนี้ถ้าเซลล์ต้องการอะไรที่มันสวนทางธรรมชาติล่ะครับ เช่น อยากจะปั๊มสารเข้าไปเก็บข้างในเยอะๆ ทั้งที่ข้างนอกมีน้อยกว่า
อันนั้นแหละค่ะ ที่ต้องใช้ active transport
Active Transport
คราวนี้เซลล์ต้องลงทุนแล้วค่ะ ต้องใช้พลังงาน ส่วนใหญ่ก็มาจาก ATP
ATP แหล่งพลังงานหลักของเซลล์
ใช่ค่ะ เอาพลังงานมาใช้ ปั๊มสารจากที่ความเข้มข้นต่ำไปที่ที่ความเข้มข้นสูงกว่า หรือต้านแรงไฟฟ้าอื่น ๆ ด้วย
เหมือนว่าว่ายทวนน้ำเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มี 2 แบบหลัก ๆ คือ primary active transport อันเนี้ยใช้พลังงานจาก ATP โดยตรงเลย ตัวอย่างเด่น ๆ ก็โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม
อ๋อ ปั๊มโซเดียมโพแทสเซียม อันนี้คุ้นๆครับ สำคัญมากในเซลล์ประสาทใช่ไหมครับ
มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็กินพลังงานเยอะด้วยนะ ปั๊มโซเดียม 3 ตัวออก ปั๊มโพแทสเซียม 2 ตัวเข้าตลอดเวลา
ใช้พลังงานเยอะขนาดนี้ แสดงว่าจำเป็นจริง ๆ และอีกแบบล่ะครับ
อีกแบบคือ secondary active transport ค่ะ อันเนี้ยจะฉลาดหน่อย คือมันอาศัยแรงที่เกิดจากการปั๊มไอออนออกไปในตอนแรกด้วย primary active transport นั่นแหละ
ครับ
พอไอออนที่ถูกปั๊มออกไปไหลกลับเข้ามาตามธรรมชาติ ตามความเข้มข้นหรือประจุไฟฟ้า เซลล์ก็จะใช้พลังงานจากการไหลกลับเนี้ย ไปขับเคลื่อนการขนส่งสารอีกตัวหนึ่งสวนความเข้มข้นไปด้วยกันเลย
อ๋อ เหมือนใช้แรงที่สะสมไว้จากขั้นตอนแรกมาช่วยดันอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ อาจจะพาสารตัวที่ 2 ไปทางเดียวกับไอออนที่ไหลกลับเข้ามา co-transport หรือพาไปในทิศตรงข้าม counter transport ก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนระบบที่มันเชื่อมโยงกัน ทีนี้คำถามสุดท้ายครับ ถ้าเป็นของใหญ่ ๆ เลยล่ะ เช่นเซลล์เม็ดเลือดขาวจะกินแบคทีเรีย หรือเซลล์ต้องปล่อยฮอร์โมนก้อนโปรตีนใหญ่ ๆ ออกไป
อ๋อ ใช่ค่ะ พวกนั้นแพร่หรือใช้ปั๊มคงไม่ไหว
ครับ จะทำยังไงครับ
เซลล์ก็มีวิธีขนส่งแบบเหมาเข่งค่ะ เรียกว่า bulk transport อันนี้ก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันนะ มี 2 กระบวนการหลักๆ ตรงกันข้าม
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อันแรกคือ endocytosis คือการกลืนสารเข้าเซลล์
กลืนเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ เยื่อหุ้มเซลล์จะเว้าเข้าไปโอบสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ปุ๊ดกลายเป็นถุง vesicle หลุดเข้าไปข้างในเซลล์ ถ้าเป็นของเหลวเล็กๆ เรียก pinocytosis คือเซลล์ดื่ม cell drinking
ดื่มเลย
แต่ถ้าเป็นของแข็งชิ้นใหญ่ เช่นแบคทีเรียหรือเศษเซลล์ เรียก phagocytosis คือเซลล์กิน cell eating
Phagocytosis อันนี้ที่เม็ดเลือดขาวทำ
ใช่เลยค่ะ เก่งมากเรื่องนี้ ส่วนกระบวนการตรงข้ามคือ exocytosis
คือการปล่อยออก
ถูกต้องค่ะ ถุง vesicle ที่มีสารอยู่ข้างใน เช่น ฮอร์โมน สารสื่อประสาท จะเคลื่อนมาที่ขอบเซลล์ แล้วก็เชื่อมรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ ปล่อยของออกไปข้างนอก
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่ก็มีระบบระเบียบดีมาก ตั้งแต่ปล่อยไหลไปเฉยๆ ใช้โปรตีนช่วย ใช้พลังงานปั๊มสวนทาง จนถึงขั้นสร้างถุงกิน หรือปล่อยของชิ้นใหญ่
ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าเซลล์นี่ปรับตัวและควบคุมเก่งมาก ๆ เพื่อรักษาสภาพข้างในให้โฮมิโอสตาซิสนั่นเอง
ครับ ทุกวิธีก็มีหน้าที่ของมัน
ใช่ค่ะ ถ้ากลไกไหนเสียไปก็อาจจะส่งผลต่อเซลล์ต่อร่างกายเราได้เลย
นั่นสินะครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ว่า ถ้าไอ้ระบบขนส่งระดับเซลล์พวกนี้มันทำงานผิดพลาดไปนิดเดียว มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคบางอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ยังต้องศึกษากันต่อไปอีกเยอะเลยค่ะ